อ่ะโอเคครับกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้พวกเรา O Zero Channel ครับ วันนี้เรามากันในคลิป แนะนำ deck profile กันอีกแล้วเราวันนี้เรามาแนะนำ deck profile ของเอ่อ Spike brothers นะครับก็เป็นของที่เติม จี พี ที สิบสาม ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ deck list นี้จัดขึ้นตามความถนัดและความชอบของตัวผมเองนะครับ ก็ แล้วแต่เลยใครจะนำไปใช้หรือนำไปปรับแต่งตรงไหนก็แล้วแต่เลยนะครับอ่าโอเค ก็ใส่เป็นเกรดสี่ก็เป็นราชาเขาทมิฬสี่ใบนะครับ Rising Supernova สามใบ มิคาเอลสองใบนะครับ อ่า พิคาโลหนึ่งใบ แล้วก็ เจ็ดเอกอีกหนึ่งใบนะครับ โอเค ต่อไปก็ใส่เป็นฮิวจากไอ้ จี เอฟ ซี นะ ไม่ใช่ฮิวนะ อ่ะ จี เอฟ ซี ศูนย์สี่ครับ เป็นจีการ์ดนะครับ ใส่สองใบอ่ะ แล้วก็จาก จี พี ที สิบสาม อีกสองใบนะครับ แล้วก็ จี เอฟ ซี ศูนย์สาม อีกหนึ่งใบนั่นเอง โอเค ก็เกรดสี่ก็มีเท่านี้แหละ มาเรามาดูกันที่เกรดสองนะครับ เกรดสอง เกรดสองของ deck เอ้ยเกรดสองอะเกรดเกรดเกรดตัว deck เกรดเออผู้ผิดผู้ผิดตัว deck นะครับ ตัว deck ก็เกรดสามใส่เป็นอ่า ดาวยักษ์ Rising ตัวใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นตัวใหม่นะครับ เราจะเน้นเป็นฐานทางฐานใหม่มากกว่าฐานเก่านะครับ โอเค เพราะฐานใหม่มันจะไม่ค่อยเสีย counter blast เท่าไหร่ แล้วก็ได้มือคืนด้วย แล้วก็ถ้าเป็นฐานเก่ามันจะเสีย counter blast แต่ได้พลังนะครับ โอเค แล้วก็เสียมือด้วยฐานเก่านะครับ ต่อไปก็เป็นเอ่อ ไฮเมเกอร์ครับสองใบอ่ะตัวเปิดห้าหาชาร์จเองก็เวลาเราหลุดฐานก็เอาตัวนี้มา ride แล้วก็เปิดห้าเผื่อเปิดเจอดาวยักษ์ Rising นะครับโอเคพี่แกก็จะโหดหน่อยหน่อยจริงๆไอ้ deck นี้มันเอ่อต้องยิน Rising อ่ะถูกละเออใช่ อ่ะต่อไปก็เป็นเอ่อโดบนะครับโดบใส่หนึ่งใบอ่ะ แค่นี้ครับเกียร์สามผมใส่เจ็ดใบนะครับเกียร์สามก็จะมีเจ็ดใบ ต่อไปเกียร์สองครับเป็นตัวใหม่เนาะ ชีต้าครับหนึ่งใบอ่าถามว่าใส่ไอ้ตัวนี้มาทำไมหนึ่งใบก็เดี๋ยว ไปดูตอนรีวิว skill นะครับอ่ารีวิว skill กับ combo นั่นเองเพราะไอ้ตัวนี้มันไม่ค่อยได้ใช้แล้วมันกิน soul ด้วยพลังบวกแค่ห้าพันเอง อ่ะต่อไปก็เป็น ฮุยโฮนะครับหนึ่งใบไอ้ตัวพลังแรงของเรานั่นเอง พี่เบิ้มของเรานะครับใส่หนึ่งใบต่อไปเป็น forward สองใบนะครับอ่าตัวนี้ตีฮิตมีเทคนะ สู้ไอเสกหนึ่งตัวนะครับ ต่อไปก็เป็นน้องหมาน้องหมาน้องหมา hit retire จวนหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นอ่า ไทเกอร์ครับสองใบเป็นเสือนะครับ แล้วก็เป็นตัวใหม่ครับเอ่อ แบ็กกราดครับอ่าสี่ใบนะครับ ตัวนี้อ่าตัวที่มันจะไว้เล่นกับอ่าดาวยักษ์ Rising ของเรานั่นเองค่อนข้างจะเก่งมากๆเลยตัวนี้ อ่าต่อไปอ่าเกียร์สองไอเกียร์สองก็หมดเท่านี้นะครับ เกียร์สองใส่เท่านี้แหละอ่า ต่อไปมาดูกันที่เกรดหนึ่งครับ เกรดหนึ่งใส่เป็นเอ่อ เรเดอร์ครับเสือสามใบสามใบไปใส่สี่อ่ะแล้วแต่คนนะว่าจะใส่สามหรือใส่สี่ใบนะครับแล้วก็ที่ไซส์ใส่สามใบเนาะ ต่อไปเป็นเกียร์หนึ่งใบใหม่ครับบอมเบอร์ครับใส่สี่ครับตัวนี้โหดมากโหดแบบสุดๆเลย <laughs> ต่อไปก็เป็น พี จี ครับ พี จี ใหม่สามใบอีกสี่ใบนะครับอ่าโอเคเกียร์หนึ่งก็มีเท่านี้แหละเกียร์หนึ่งจะง่ายหน่อยไม่มีอะไร แล้วก็มาดูกันที่ trigger ครับ trigger ผมใส่เป็น critical เนาะอ่าในนี้จะเพิ่มคีย์ไปครับคีย์จะใส่อยู่สามใบนะครับเพราะว่าในนี้ค่อนข้างจะกิน dam แล้วก็กิน soul มากเลยก็ต้องใส่ dam ไปหงายนะครับตัวนี้ ต่อไปก็ stand ใส่หนึ่งใบครับอ่าเพราะว่าไม่ค่อยได้ใช้ละใช้กับพิคาโลนะครับส่วนใหญ่ stand จะใช้กับพิคาโลนั่นเอง แล้วก็ดอใส่ดอธรรมดาสี่ใบครับอ่าดอใหม่ครับดอดัตลี่ครับสี่ใบครับตัวนี้ แล้วก็ heal trigger ครับดัตลี่สี่ใบนั่นเองแล้วก็ตัวเริ่มเราใช้เป็นเมกาเทนเนอร์ครับเวลาเปิดหาเกียร์หนึ่งและเกียร์ศูนย์นั่นเอง โอเคครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดู skill กันแต่ละตัวดีกว่าเนาะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ครับเดี๋ยวมีปุ่มขึ้นด้านล่างหรือเปล่าไม่รู้นะครับถ้าใส่ได้ก็จะมี <laughs> อ่าตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ตรงล่างตรงนี้ข้างล่างตรงล่างนี้อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะครับโอเค ราชาเขาทมิฬสี่ใบเนาะอ่าโอเค เห็นหรือเปล่าอ่าราชาเขาทมิฬก็เทคเดี๋ยวขึ้นหน้ากล้องนิดนึง อ่า อ่าเทคคือ เทคพี่แกนะครับก็คือ auto vanguard หนึ่ง counter blast ครับเรื่องหงายตนเองที่คว่ำใน G zone นะครับไม่ในนี้โจมตีสามารถจ่ายขอถ้าจ่ายก็เลือก rear guard ของคุณกี่ใบก็ได้นะครับบายการ์ดเหล่านั้นในสภาพหงายหน้าถ้าบายสามใบเราได้จั่วหนึ่งใบนะครับ อ่าบายสามใบหรือมากกว่าก็ได้จั่วหนึ่งแล้วก็เลือกการ์ดไม่เกินสองใบจาก bind zone ของคุณต่อจำนวนการ์ดที่หงายหน้าอยู่ใน G zone ของคุณนะครับทุกๆหนึ่งใบนะครับ call ลงช่อง rear guard ที่แตกต่างกันและไม่มี unit อยู่นั่นเองก็ เอ่อเตะไปบายแล้วก็ call มาใหม่นั่นเองนะครับตัวนี้ ต่อไปเป็นเอ่อ Rising Supernova ครับสามใบอ่ะ แสงมันอาจจะย้อนนิดนึงนะครับเพราะว่าเออเวลามันเป็นฟอยล์สีนี้มันย้อน โอเค อ่ะ Rising Supernova ครับ text ก็ auto vanguard เลือกหงายการ์ดที่คว่ำใน G zone หนึ่งใบนะครับเมื่ออยู่ในนี้โจมตี vanguard ครับสามารถจ่ายคอถ้าจ่ายก็เลือก rear guard ของคุณไม่เกินจำนวนตัวมันเองนะครับ Rising Supernova ที่หงายหน้าอยู่ใน G zone คุณนะครับ เปลี่ยนสภาพ rear guard เหล่านั้นเป็นชาร์จนะครับถ้าคุณมี rear guard ที่อยู่ในสภาพชาร์จสี่ใบหรือมากกว่าจนจบ turn นะครับ unit ทั้งหมดของคุณได้รับพลังโจมตีบวกหมื่นนั่นเองอ่ะ ใส่ไว้สามใบนะครับต่อไปเป็น Miracle Eight ครับก็ยังติดไว้อยู่นะครับสองไอตัวเนี้ยมันจะ combo โหดมากเลยเอ่อบางทีถ้าเรามี soul เยอะๆหรือมือเรามีตัวเล่นมากๆก็สามารถปิดก่อนจะใช้ Gen X ได้เลยนะครับตัวนี้อ่ะ Miracle Eight อ่ะตัวนี้บอกว่าเอ่อ เอ ซี ที Vanguard once per turn ครับเขาหนึ่ง counter blast ครับเรื่องหงายตัวมาเองที่คว่ำใน G zone นะครับ จนจบ turn ครับ unit นี้ได้รับความสามารถคือ auto vanguard เมื่อ rear guard ของคุณกลับเข้ากองการ์ด คุณนะครับเลือก unit ใบอื่นของคุณไม่เกินหนึ่งใบครับ unit นั้นพลังโจมตีมันจะบวก ห้าพัน จนจบ turn นะครับ กับความสามารถ auto vanguard Gen T นะครับเอ่อสองสอง soul blast เนาะ เมื่อ rear guard ของคุณกลับเข้ากองการ์ดสามารถจ่าย cost ถ้าจ่ายก็เลือกการ์ดไม่เกินหนึ่งใบจากมือคุณ call ลงช่อง rear guard ที่ว่างอยู่นั่นเองอ่ะก็ค่อนข้างจะโหดเลยมิเคิลเอนะครับ แต่จริงๆถ้าเกิดเรามีสักสาม dam ใช้ราชาเขาทมิฬก็ตีได้ตั้งเจ็ด wave เลยนะครับ แรงมากอ่ะ ต่อไปก็เป็นเอ่อพิคโลพิคโลก็ตัวนี้ เทก็ auto vanguard นะครับ gen three ครับตัวนี้อ่ะ สอง counter blast เนาะสอง counter blast เลือกการ์ดที่คว่ำใน G zone คุณแล้วหงายการ์ดไปนั้นนะครับ เลือกการ์ดบนมือคุณไม่เกินหนึ่งใบเอ้ยเลือกเลือกการ์ดมือคุณอ่ะหนึ่งใบเข้า soul อ่ะ เมื่อนี้โจมตี vanguard สามารถจ่ายค่า cost ครับถ้าจ่ายก็ค้นหา การ์ดจากกองไม่เกินจำนวนการ์ดใน G zone ของคุณนะครับอ่ะ call ลงช่อง rear guard นั้นที่ค้นหาลงช่อง rear guard ที่ว่างอยู่นั่นเองอ่ะและสับกองการ์ดเองก็ call ตาม call ตามจำนวนไม่เกิน G zone ครับอ่ะตอนนี้ต่อไปก็เป็น Gen A ของเราก็ combo มหามรณะครับตัวนี้ก็ยังโหดอยู่เหมือนเดิมนะ Gen X ไปเนาะ ก็ auto vanguard นะครับ gen แปดนะครับ เมื่อ unit นี้ไอ้เมื่อ unit ของคุณอ่ะโจมตีเลือก unit ของคุณหนึ่งใบครับจนจบ turn ครับ unit นั้นได้รับพลังโจมตีบวกหมื่นและได้รับเอ่อความสามารถคือ auto rear guard นะครับไอ้มือสั่นมือสั่น อ่า auto rear guard นำ unit นี้และการ์ดบนมือคุณหนึ่งใบเข้า soul เมื่อจบการต่อสู้ที่ unit นี้โจมตีหรือ boost นะครับสามารถจ่าย cost ถ้าจ่ายก็ค้นหาการ์ดจากกองไม่เกินหนึ่งใบนะครับ call ลงช่อง rear guard ที่ว่างอยู่เอ่ออ่าใช่ไม่มี unit อยู่นั่นเองและสับกองการ์ดนั่นเองอ่ะ จุดเอก อ่าต่อไปเป็น G guard จี เอฟ ซี ศูนย์สี่ครับก็ text auto นะครับ gen หนึ่งครับเอ่อเรื่องไหนการ์ด G Guardian ที่คว่ำใน G Zone คุณนะครับ เมื่อมันเข้าสู่ช่อง Guardian นะครับ สามารถจ่ายค่า cost ถ้าจ่ายก็เลือก rear guard ของคุณนะครับ ไม่เกินหนึ่งใบ คุณสามารถเอาการ์ดใบนั้นเข้า soul ได้ก็ ต่อจำนวนการ์ดที่ว่างอยู่เอ้ยที่ว่างอยู่บน circle นะครับ ทุกสองช่องนะครับ shield มันจะบวกหนึ่งหมื่นนั่นเอง ก็เป็นการ์ดที่การ์ดแรงมากเลย เพราะสไปไม่ค่อยเหลือบอร์ดไว้อยู่แล้วครับ ต่อไปก็เป็นตัวใหม่ครับอ่ะ จาก จี บี ที สิบสาม ก็ text auto นะครับ เมื่อ unit นี้เข้าสู่ช่อง Guardian นะครับ เลือกการ์ดไม่เกินสามใบ จากใน drop zone หรือใน soul ของคุณนะครับ ที่มีเกรดแตกต่างกันนั่นเองนะครับ เกรดแตกต่างกันแน่นอนตัวนี้อ่ะเช็คเทคอีกทีอ่ะ อ่ะเกรดแตกต่างกันนะครับนำการ์ดเหล่านั้นไปเรียงไว้ใต้กองการ์ดคุณถ้านำสามใบกลับเข้ากองครับ unit นี้นะครับ shield บวกหมื่นจนจบการต่อสู้นั่นเองครับ ตัวนี้เอาไว้เก็บของเล่นนั่นเองนะครับ เก็บของเล่นบางทีเรา soul blast ออกเนาะ soul blast ออกไอ้พวกชาร์จนะครับเก็บชาร์จเข้าไปใน deck นั่นเอง หรือเก็บ trigger ก็ได้หรือเก็บ พี จี ก็ได้นะครับ ตัวนี้มันจะเก่งหน่อยอ่ะต่อไปก็เป็น G guard จาก จี เอฟ ซี ศูนย์สาม ครับก็ auto ครับเมื่อมันเข้าสู่ช่อง Guardian ก็ถ้า rear guard เรามี สามใบหรือน้อยกว่าก็ shield บวกห้าพันนั่นเองครับเป็นการ์ดการ์ดง่ายๆนั่นเองไม่มีอะไรมากอ่ะแค่นี้ครับเกียร์สี่ ต่อไปเป็นที่เกรดสามครับ เกรดสาม ดาวยักษ์ไลซิ่งนะครับอ่าตัวใหม่ตัวใหม่ของเราดาวยักษ์ไลซิ่งนะครับ เทคพี่แกก็ auto rear guard charge ครับ auto ครับหนึ่ง counter blast ครับนำการ์ดหนึ่งใบบนมือคุณครับเข้า soul เมื่อมันเข้าสู่ช่อง vanguard หรือ rear guard นะครับสามารถจ่าย cost ถ้าจ่ายก็ค้นหาการ์ดเกรดสองหรือต่ำกว่าที่มีความสามารถชาร์จครับจากกองการ์ดคุณไม่เกินหนึ่งใบครับ call ใบนั้นลงช่อง rear guard ที่ไม่มี unit อยู่นะครับสับกองการ์ดถ้า unit นี้อยู่ในสภาพชาร์จครับ unit นี้ได้รับพลังโจมตีบวก สามพัน นั่นเองจนจบ turn นะครับ ต่อไปก็เทคลาครับ auto vanguard ครับ gen two ครับ เอ่อเมื่อจบ turn ของ fighter คนใดก็ได้ครับถ้าจำนวน rear guard ของคุณมีน้อยกว่าสองใบหรือมีสองใบนั่นเองนะครับ เลือก rear guard คุณหนึ่งใบครับเอามันเข้า soul เนาะถ้าเอาเข้า soul ก็จั่วหนึ่งใบนะครับ นั่นเอง ต่อไปก็เป็นตัว ไฮเมเกอร์ ก็อย่างที่บอกครับ text ก็ auto charge นะครับ call rear guard ครับ gen หนึ่งครับเมื่อ unit นี้อยู่ในสภาพชาร์จไม่ได้รับความสามารถคือหนึ่ง counter blast ครับเมื่อ unit นี้เอ่อถูกนำกลับเข้ากองการ์ดจากช่อง rear guard ครับสามารถจ่ายค่า cost ครับถ้าจ่ายก็เลือกการ์ดไม่เกินหนึ่งใบจากมือคุณ call ช่อง rear guard นั่นเองนะครับ อ่ะมันกลับเข้าจากช่อง rear guard นั่นเองก็ เอ่อเลือกการ์ดมือบนมือคุณไม่เกินหนึ่งใบ call ลงช่อง rear guard ที่ว่างอยู่นั่นเองครับตัวนี้ก็ เอามาเพิ่ม wave นั่นเองหรือเปิดเวลาเราหลุดฐานของ Rising ตัวใหม่นะครับก็เปิดห้าชาร์จได้นั่นเอง ต่อไปก็เป็นโดมของเราก็ง่ายๆครับ auto charge call rear guard gen หนึ่งครับ ถ้ามันอยู่ในสภาพชาร์จก็พลังโจมตีมันจะบวกหนึ่งหมื่นนั่นเอง โอเค ต่อไปมาที่เกรดสองครับเกรดสองก็ อย่างที่บอกครับใส่เป็นฮีโร่ครับก็เทคคล้ายๆโดบเลยก็ auto charge ครับ call rear guard gen หนึ่งมันอยู่ในสภาพชาร์จก็บวกหมื่นนะครับ อ่ะต่อไปเป็นน้องหมาน้องหมาก็ มีชาร์จเหมือนกัน auto charge นะครับแล้วก็ auto rear guard gen หนึ่งครับเมื่อมันตี hit vanguard สำเร็จอ่าถ้ามันอยู่ในสภาพชาร์จเนาะจั่วหนึ่งใบเลือก retire rear guard คู่แข่งหนึ่งใบนั่นเอง ต่อไปเป็นไทเกอร์ครับไทเกอร์ ไทเกอร์ยังใส่สองเหมือนเดิมครับก็ auto charge auto rear guard gen หนึ่งครับหนึ่ง soul blast ครับเมื่อ unit นี้เอ้ยเมื่อเมื่อ unit ของคู่แข่งครับเข้าสู่ช่อง guardian จาก การต่อสู้ที่ unit นี้โจมตี vanguard ครับ ถ้า unit นี้อยู่ในสภาพชาร์จนะครับคุณสามารถจ่ายค่า cost ถ้าจ่ายก็เลือก retire การ์ดเกรดสองหรือต่ำกว่าของคู่แข่งหนึ่งใบนั่นเองครับต่อไปก็เป็นตัวใหม่เนาะตัวใหม่ใส่สี่ครับ text ก็ auto rear guard charge ครับ call rear guard ครับ gen หนึ่งครับถ้า unit นี้อยู่ในสภาพชาร์จก็พลังโจมตีมันจะบวกอีก ห้าพัน เนาะแล้วก็ auto ครับ gen หนึ่งหนึ่ง counter blast ครับเลือกการ์ดมือคุณหนึ่งใบนำเข้า soul ครับ เมื่อ unit นี้อยู่ในสภาพชาร์จถูกนำกลับเข้ากองการ์ดจากช่อง rear guard นะครับสามารถจ่ายค่า cost ถ้าจ่ายก็ค้นหาการ์ดไม่เกินหนึ่งใบจากกองการ์ดคุณที่มีความสามารถชาร์จและไม่ใช่ความเอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่เกรดสองเนาะ call ลงช่อง rear guard ที่ว่างอยู่ ที่ไม่ใช่ช่องที่ unit นี้เอ่อเคยอยู่นะครับและสับกองการ์ดนั่นเองนะ ต่อไปเป็นตัวเอ่อ Forward ก็ auto charge นะครับ auto rear guard gen หนึ่งครับ เมื่อ unit นี้เข้าสู่สภาพชาร์จเนาะจนจบ turn ครับ unit นี้ได้รับโจมตีบวก สองพัน และได้รับความสามารถคือ auto rear guard นะ เมื่อ unit นี้โจมตี hit vanguard สำเร็จ ถ้า vanguard มีความเอ้ยถ้า vanguard มีคำว่า Rising เนาะ ในชื่อการ์ดค้นหาการ์ดไม่เกินหนึ่งใบจากกองการ์ดคุณที่ไม่ใช่ตัวมันเองครับ call ช่อง rear guard ที่ไม่มี unit อยู่และสับกองการ์ดนั่นเอง ต่อไปอ่ะเป็นตัวใหม่เกียร์สองไอตัวนี้บอกว่า auto rear guard charge นะครับ auto rear guard gen หนึ่งครับหนึ่ง soul blast ครับ เมื่อ unit นี้อยู่ในสภาพชาร์จและโจมตี vanguard นะครับ สามารถจ่ายค่า cost คือ soul blast ออกเนาะแล้วมันพลังโจมตีบวกห้าพันแล้วก็เมื่อจบการต่อสู้นั้น ก็ bind มันไปใน bind bind มันในสภาพหงายหน้า แล้วก็ call มันลงช่อง rear guard ที่ว่างอยู่ในสภาพ rest นั่นเองก็ อาจจะเอา call ไว้หลัง van นะครับ แล้วก็จบ turn ก็เอามายัด soul จั่ว ง่ายๆก็คืนค่า cost ไปในตัวนะครับ พลังก็แรงๆนิดๆหน่อยๆโอเค ต่อไปมาที่เกรดหนึ่งครับ เกรดหนึ่งก็ใช้เป็นตัว Bomber เนาะ Bomber เรายังใส่สีครับ Bomber เป็นตัวใหม่ text ก็ auto rear guard charge นะครับแล้วก็ call rear guard นะครับ ถ้า unit นี้อยู่ในสภาพชาร์จ unit นี้พลังโจมตีมีบวกห้าพันและและความสามารถคือ auto rear guard นะครับ gen หนึ่งครับสอง soul blast เมื่อ unit นี้ boost นะครับถ้า vanguard คุณมีคำว่า Rising ในชื่อการ์ดครับสามารถจ่าย cost ถ้าจ่ายก็เลือกการ์ดไม่เกินหนึ่งใบจากมือคุณครับ call ลงช่อง rear guard ที่ว่างอยู่แล้วก็หงาย dam นั่นเอง ก็คือถ้าเราไม่ call ก็ได้หงาย dam อยู่ดีนะครับตัวนี้ อ่ะ ต่อไปเป็นตัวไหนว่าเรนเดอร์ก็ เอ่อ auto rear guard ครับ gen หนึ่งครับ เมื่อ unit นี้เอ่อไอเมื่อ unit ที่มีความสามารถชาร์จเนาะ เข้าสู่ช่อง rear guard ในแถวแนวตั้งเดียวกับ unit นี้นะครับ ใน turn ในเอ่ยด้วยความสามารถของการ์ดคุณเนาะ ถ้า vanguard มีคำว่า Rising ก็ stand มันนั่นเองโอเค ต่อไปเป็น พี จี ครับ พี จี นี่ไง พี จี ก็มีคอนพิทักษ์เนาะ auto rear guard charge เนาะแล้วก็มี auto เอ่อถูก call จากมือลงช่อง guardian ทิ้งการ์ดมือหนึ่งใบครับ เลือก unit ของคุณไม่หนึ่งใบนะครับ ที่กำลังถูกโจมตีอยู่นะครับ unit นั้นจะไม่ถูกฮิตจนจบการต่อสู้นั้นนั่นเอง แล้วก็เฮกล่างก็ auto เมื่อการ์ดใบนี้ ถูกส่งเข้ากองการ์ดจากช่อง rear guard ครับ เลือกการ์ดไม่เกินสามใบจาก drop zone คุณเนาะ bind การ์ดเหล่านั้นในสภาพหงายหน้า แล้วก็ เลือก unit หนึ่งใบของคุณครับ unit นั้นพลังโจมมันจะมีเอ้ยไม่ใช่ดิ unit นั้นจะได้รับพลังโจมตีหนึ่งหมื่นนะครับ ตามจำนวนตัวมันเองอะที่อยู่ใน bind zone นะครับ อ่ะแค่นั้น ต่อไปก็ทิ้ง stride ครับใส่สามใบ ต่อไป trigger trigger นี่ค่อนข้างยังง่ายนะ trigger ก็มีชิยัสโซหงาย dam สามใบนะครับ ก็อย่างที่บอกครับ deck นี้ใช้ dam เยอะแล้วก็ใช้ soul ค่อนข้างเยอะๆนะ แล้วก็ดออะไรไอดอธรรมดาสี่ใบนะครับ แล้วก็ดอใหม่เป็นตัวของดอลัลลี่นะยัสโซบวกสามพันสี่ใบ แล้วก็ stand charge ครับใส่ไว้หนึ่งใบก็ auto charge เนาะแล้วก็ auto rear guard gen หนึ่งครับ เมื่อ unit นี้ทำการโจมตีหรือ boost ถ้ามันอยู่ในสภาพชาร์จก็ได้หงาย dam หนึ่งแล้วก็ soul charge หนึ่งด้วย แล้วก็ ได้รับพลังโจมตีบวกสามพันจนจบ turn นั่นเองไอ้จนจบ turn จนจบการต่อสู้นะครับ แล้วก็ฮิวใหม่ครับสี่ใบฮิวดัลลี่ก็ถูกใช้เป็นค่า cost ของจีการเดียนบายมันเองแล้วก็บายฮิวใบอื่นใน drop zone นะครับ อ่า จะเลือกหงาย dam หรือเลือก soul charge ก็ได้นั่นเอง ต่อไปก็เป็น Mega Trainer อย่างที่บอกไป counter blast ครับ retire ตนเองก็ เราจะเลือกการ์ดเกรดสูงหรือการ์ดเกรดหนึ่งจากในกองการ์ดหนึ่งใบครับขึ้นมือนั่นเอง จริงๆก็หาอธิบายง่ายก็คือเอาการ์ดเกรดหนึ่งหรือต่ำกว่าขึ้นมือ <laughs> ง่ายๆเนาะอ่ะต่อไปเดี๋ยวไปดูกันที่ combo กันเลยนะครับ อ่ะไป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 นะครับ อ่ะโอเคครับเรากลับมาดูกันในทางการเล่นของ Rising ฐานใหม่ครับก็อ่ะ เริ่มแรกก็ ride เป็น Rising Rising ฐานใหม่ก่อนครับแล้วก็เราก็ stride ไปโอเค Stride Generation ก็ตอนแรกก็เปิดด้วยราชาเขาทมิฬนะครับพอคือ stride แรกสามารถจบได้โดยการใช้แค่ stride แรกก็ได้นะครับอ่ะถ้าอีกฝ่ายไม่ค่อยมีมือกะเนาะแล้วเราก็ได้รับ trigger เยอะๆนะครับอ่ะโอเคก็ stride แรกเป็นราชาเขาทมิฬ ลงเจเรตหนึ่งครับอ่ะแล้วก็ลงเกตสอง อ่ะอันนี้เราจะโปรยบอร์ดอัดแล้วนะครับ ก็ ประมาณนี้ก็ตีไปก่อน หมื่นหกเนาะ อ่านี่ก็อีกหมื่นหกครับสอง wave แล้วนะจากนั้นใช้ราชาเขาทมิฬโจมตีครับ เทคราชาเขาทมิฬครับเอ่อหนึ่ง counter blast แล้วมันตีหงายตัวมันเองครับบาย rear guard กี่ใบก็ได้ครับห้าใบสามใบเราก็ได้จั่วหนึ่งก็บายไปหนึ่ง สอง สามจั่วหนึ่งใบครับจั่วหนึ่งใบ call ไม่เกินจำนวนการ์ดที่หงายหน้าในจูโซนหนึ่งใบ call ได้สองตัวนั่นเองนะครับ call ช่องที่ว่างอยู่ก็ call แล้วก็ call ตัวเกรดสองนี่กลับมา อ่ะจากนั้นเกรดหนึ่งครับ van เป็น Rising เนาะแล้วก็ ความสามารถชาร์จลงมาในแถวแนวตั้งนิวก็แสดงขึ้นมานั่นเอง อ่ะเดี๋ยว call เป็นค่านี้ก็ได้ แล้วก็อันนี้ก็นอนไปก่อนอ่ะโอเคแล้วก็เราก็ได้มาปกติเลย พึบ พึบแล้วก็ พึบไม่มีอะไรนะครับโอเค อ่ะจากนั้นอันนี้อ่าเวลาใช้ตัวรับไอตัวตัวกินหนึ่งเนี่ยเราต้องดูบนมือก่อนนะครับว่าเรามีตัวที่จะเล่นต่อ combo หรือเปล่าหรือไม่มีถ้าไม่มีเอาไอเอาไอตัวเกรดสองอ่ะไป call ไว้ด้านข้างนะครับเพื่อจะจะเรียกตัวหนามของ Rising ออกมานั่นเองก็นี่ boost ไปพึบ ตีเนาะไอสองตัวเนี้ยมันจะบวกห้าพันนะครับให้อยู่ในสภาพชาร์จนะอ่ะง่ายๆสมมุติเรามีการที่เล่นอยู่ในมือก็ skill ครับรับ boost soul blast สองเนาะ อ่า call การ์ดหนึ่งใบจากมือลงมานะครับเดี๋ยวก่อน อ่ะเลือกการ์ดจากมือไม่เกินหนึ่งใบ call ช่องที่ว่างอยู่แล้วก็เลือกหงาย dam นะครับได้หงาย dam โอเคก็นี่ตีไปจะเป็นสองหมื่นหกเนาะก็ขอถ้าเรามีตัวเกรดเอ้ยไม่ใช่เกรดสองอีกแล้วไปไหนวะ อ่ะนี่ไงเกรดสองอีกตัวหนึ่ง call ลงมานะครับปุ๊บ บอกอันนี้มันบอกห้าพันแล้วอยู่ชาร์จไอเนี่ยงัดอยู่แล้วแล้วก็ได้หงาย dam หนึ่งนะครับก็หงาย dam คืน จากนั้นก็ตีเศษครับกับกอง ปึ๊บ ปึ๊บอ่ะกับกอง จากนั้นครับจะใช้ skill ตัวเกรดสองก็ได้อ่ะใช้ skill ตัวเกรดสองเนาะสมมติใช้เพื่อเพิ่ม wave นะครับก็ counter blast ครับเอามือเข้า soul หนึ่งใบ ตึ๊ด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 อ่ะเอา พี จี ก็ได้เข้า soul อันนี้ soul จะหมดเลยครับเพราะมันกิน soul มากในนี้บอกเลย อ่ะ call หนึ่งใบครับที่ไม่เคยไอ้ที่ที่ ที่ไม่ใช่เกรดสองนะครับแล้วก็ call อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เกรดสองนะดูก่อนนะว่าจะ call อะไรอ่ะ อาจจะ call เป็น stand ก็ได้ครับอ่ะได้หงาย dam ได้ soul charge ด้วยตัวนี้ ก็ลงมาบวกสามพันเนาะ โอเคจากนั้นก็ใช้ข้างนี้ตีไปต่อ ปุ๊บสองหมื่นหนึ่งนะครับ ตีเสร็จอ่ะกับเข้ากองไอ้ใต้กองการ์ดนะครับ อ่ะ counter blast หนึ่งครับเอามือเข้า soul อ่ะอันนี้ อึบเอาเข้า soul หนึ่งใบนะครับเอ่อ call การ์ดที่ไม่ใช่เกรดสองนะแล้วก็ call ในคอลัมน์ที่ไม่อยู่ในคอลัมน์ที่มันเคยอยู่นั่นเอยช่อง rear guard ที่มันเคยอยู่ไม่ใช่คอลัมน์ครับช่อง rear guard นั่นเองขออภัยนะครับก็ call ไลซิ่งดาวยักษ์ไลซิ่งนะครับ จากนั้นก็เทคดาวยักษ์ไลซิ่งครับเข้าช่อง van เข้าช่อง rear ครับ counter blast อีกครับ อ่ะเอามือไปเข้า soul หนึ่งใบ พึบ superior call อีกหนึ่งตัวครับก็ call ตัวนี้มาปุ๊บ ไลซิ่งบวกสามนะครับแล้วก็ไอตัวนี้มาบวกห้าเพราะมันอยู่ในสภาพชาร์จนะ โอเค อ่ะจากนั้นเอา ดาวยักษ์ไลซิ่งตีครับตัวนี้ boost หรือตีครับชาร์จไงแดมนั่นเอง ปึ๊บ อ่ะตีเสร็จกลับใต้กล่อง ปึ๊บกลับใต้กล่องสับกองครับ สับกองครับอ่ะต่อไปก็ เอาเครื่องนี้ตีต่อนะครับ อ่ะตีไปก็สองหมื่นหนึ่งเหมือนกันตีเสร็จกับใต้กล่อง skill กับเข้าการ์ด counter blast ครับ เลือกการ์ดที่มีจีเกตสองของเขาเอง อ่ะอันนี้ก็จะต่อ wave โดยการใช้ฮุยโฮเอ้ยไม่ใช่ฮุยโฮดิฮุยโฮหรือตัวของ อะไรอะ โฮโดบก็ได้ครับเพราะมันจะได้บวกหมื่นนะครับลงมาอ่ะมันก็จะแรงหน่อย แค่นั้นไป แล้วก็ตีต่อครับสองหมื่นหนึ่งโอเค ตีเสร็จก็เข้าใต้กล่อง จากนั้นไซเอาเจนทีครับเมื่อจบการต่อสู้ของ fighter คนใดก็ได้ครับจบ turn ใช่ไหม อ่าเมื่อจบ turn fighter คนใด rear guard เรามีสองใบหรือต่ำกว่าเนาะอ่านี่การใบครับสองใบหรือต่ำกว่าก็เอามันไปยัดจัวหนึ่งใบนะครับ โอเคจัวหนึ่งใบแค่นี้ครับอ่า combo stride แรกก็มีประมาณนี้ จากนั้นเราก็ดู soul ครับว่า soul เรามีเท่าไหร่ครับสมมุติเราเก็บ soul ได้ประมาณห้า อ่าห้าถึงหกใบเนาะ ห้าหรือหกใบแล้ว dam เรามี stride สองก็อ่ะมันเด้งนี้มันค่อนข้างใช้ dam เนาะ อย่างว่าแหละ ก็น้อยก็ต้องรับ dam ทักสอง dam ครับ stride นี้อ่ะสอง dam แล้วก็ stand and draw เหมือนเดิมครับปึ๊บ อ่ะตรงนี้มันจะอยู่ต่อ combo นี้ก็คือเราจะรู้ว่าบนมือเราอ่ะ จะ stride เป็นอะไรดีคือมันจะมีตัวของ Miracle Age นะครับที่สามารถทำ combo ได้ถึงเพิ่ม wave ในการตีได้อีกสามรอบนะครับแต่เราต้องมี Rising เอ่อ ดาวยักษ์ Rising บนมือนะครับเพื่อจะใช้ combo นี้นะครับเพราะว่า มันจะไม่มีอะไร เรียกออกมาแล้วเสกบอร์ดทำให้ combo มันต่อได้นะครับโอเคก็ อืม stride ไปเดี๋ยวนะ stride ไปโอเค stride นี่ อึ๊บ stride นะครับ ก็สมมุติเราใช้เป็น Miracle Age นะครับ Miracle Age เนาะ แต่ คอดาวยักษ์ Rising ครับก็ counter blast หนึ่ง เอามือเข้า soul นะครับอ่ะเอามือเข้า soul คอเกรดสองต่ำกว่าที่มีความสามารถชาร์จนะครับอ่ะ โอเคใช้ไปตรงนี้ก็ได้ แล้วก็สับกล่อง Rising ตีหมื่นหนึ่งไอ้ไม่ใช่ยังกดถึง Miracle Age ก่อน ลืมลืม counter blast ครับไงต้นเอง อ่าได้รับเทคเนาะ ก็อันนี้ตีไปหมื่นหนึ่ง อันนี้บวกสามพันด้วย Miracle Age ตีครับปึ๊บ ได้มา ปึ๊บขี้อ่ะ พลังหลังขี้หน้าครับโอเค อ่ะขี้แล้วก็ขี้นะครับอ่ะเราก็สมมุติเราได้สักสอง trig เนาะอ่านี่เป็นการสมมุตินะครับได้สักสอง trig สาม trig มันก็จะเวอร์เวอร์หน่อย ได้สักสอง trig เนาะแล้วก็ใช้ตัวนี้ตีปึ๊บ ตี skill ตีครับ soul charge ไง dam มันจะเป็นหมื่นเจ็ด สองหมื่นสองหมื่นสี่นะครับก็ตีสองหมื่นสี่ตีเสร็จครับกับใต้กอง เทค Miracle Age ครับเห็นการ์ดกับใต้กองชี้หนึ่งตัวบวกห้าพันนะครับก็บวกห้าพัน แล้วก็ soul blast สองครับเนี่ย soul มันจะหนามาก soul สองครับ คอหนึ่งใบมาก็คอน้องแมวก็ได้ฮะโซเยอะปุ๊บ stand ครับ ชาร์จ ตีต่อครับ ปุ๊บตีเสร็จครับ อ่ะกลับใต้กองการ์ด คอหนึ่งตัวก็อาจจะเป็นคอเป็นเกียร์สองวันนี้ก็ได้อ่ะคอคอปุ๊บ งัดอ่ะ อ่าบวกอีกห้าพันครับกับเข้าใต้กองอย่าลืมก็ขึ้นมือนะครับ แล้วก็ตีต่อไอ้นี่มันลงมาจากชาร์จเนาะมันบวกอีกห้าพันเนี่ยมันจะแรงมากเลยครับตี ตีเสร็จครับอ่ะ โอเคอย่าลืม soul สองครับ soul สองเพื่อ superior call ลืมลืมครับ soul สอง superior call หนึ่งตัวนะครับจากไอ้นี่กับกองแล้วก็ soul สอง superior call ตัวนี้ลงมาอันนี้ตีต่อครับตีเสร็จกลับใต้กอง ชี้หนึ่งตัวบอกห้าพันนะครับ soul blast สอง อ่ะ superior call อีกหนึ่งตัวก็ call เป็นตัวนี้ก็ได้หรือ ตัวของฮุยโฮก็ได้ครับเพิ่ม wave อ่ะขอ ตีครับ สมมุติเขาเอาเกรดศูนย์มากาดแล้วก็ soul blast นะครับเผาการ์ดการ์ดนี่โอเคประมาณนี้ครับ ก็อย่างนี้แหละเอ่อเกรดสองให้แนะนำจริงๆก็ไปใส่ตัว counter blast soul blast bind ก็ได้นะครับตัวนั้นมันก็ จะทำให้เอ่อเวลาเรา call มาข้างนี้ใช่ไหมก็บายตัวนี้กลับมาใหม่โอเคแต่มันจะกิน counter blast กับ soul นะครับ deck นี้มัน เรียกว่ากินมากๆเลยอ่ะเอาเรื่องเลยเรียกว่ากินเอาเรื่องแต่มันโหดนะโหดนะบอกเลยว่า combo มันโหดมาก หรือใครจะ ถ้าไม่มีของเล่นจริงก็ stride สองเป็นเอ่อราชาเขาทมิฬก็ได้ไอ้พวกราชาเขาทมิฬเนี่ยจะใช้ก็ต่อเมื่อมือเรามันบอดๆนะครับก็ประมาณว่า มือมี draw trigger แต่ มือมี draw trigger แต่ไม่มีตัวเล่นแบบไอ้พวกเกรดสองชาร์จเยอะๆนะครับ ก็จะมี draw trigger เนาะ ที่เทคมันไม่ห้ามไม่ถ้าเราไม่เอาไปยัดนะก็เอามาเป็นบายจั่วก็ได้เพิ่มมือเพื่อเปลี่ยนการหาการมือเล่นนะครับ ก็หลักน่าจะมีตัวนี้อยู่บนบอร์ดเนาะตัวนี้กับตัวเกรดสองใหม่ๆอ่ะ แล้วก็ใน deck ก็มีเอ่อดาวยักษ์ไรซิ่งอยู่ใน deck นะครับหนึ่งใบหนึ่งใบหนึ่งสองสามสี่แล้วแต่เลย ก็ใช้ combo เหมือนตอนแรกครับง่ายดี อ่ะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ครับ ถ้าผมอธิบายเทคอะไรผิดไปหรืออธิบายอะไรที่เร็วเร็วไปก็สามารถเอ่อคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะปรับปรุงให้นะครับ สำหรับคลิปแนวนี้ก็ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับอ่ะอันนี้คือการใช้จบโดยไม่ใช้ เจ เอ นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายครับผม